สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว รถขุดเล็ก Kubota เก่านอกครับ รถขุดเล็ก Kubota เก่านอกคันนี้ ผมซื้อมาในราคา 135,000 บาทครับ เป็นเก่านอกครับ เก่าญี่ปุ่นครับ ก็ซื้อมาประมาณ 6-7 ปีแล้วครับ ประมาณ 6-7 ปีแล้ว ก็ระหว่างที่ใช้มาในช่วง 3 ปีแรก ไม่มีปัญหาอะไรครับ พอหลังจากนั้นก็มีเริ่มเจอปัญหาคือซีลกระบอกไฮดรอลิกครับ เริ่มรั่ว ก็ไปซื้อตามร้านค้าได้ครับ มีร้านขายครับ โดยรถขุดเล็กคันนี้ จะระบบการทำงานเหมือนกับรถใหญ่เลยครับ มี control ควบคุม และมีตัวนี้ครับ สายด้านข้างครับ ของแขนตักครับ สาย arm สายด้านข้างได้ครับ boom arm สายด้านข้างได้ และสวิงได้รอบตัว 360 องศาครับ และเครื่องยนต์ขนาด 2 สูบครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2 สูบครับ ขนาด 8 แรงม้าครับ เครื่อง 8 แรง 2 สูบดีเซลครับ เป็นระบบรุ่นเก่าครับ มีหัวเผาด้วยครับ นี่ครับ มี 2 หัวเผาครับ 2 หัวเผาครับ ก็เคยเครื่องยนต์เคยมีปัญหาครั้งครับ คือหนึ่งคือเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดครับ เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติด เลยขั้นแรกอันดับแรกเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติด ผมก็เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ถ้าใครที่มีรถไถเก่าญี่ปุ่น หรือว่าเครื่องยนต์อะไรก็ได้ที่เป็นเครื่องยนต์ที่มีระบบหัวเผาครับ ถ้าสตาร์ทไม่ติดอันดับแรก คือให้เช็คที่หัวเผาก่อนครับ พอว่าหัวเผามันทำงานหรือเปล่าครับ โดยการถอดออกมาเช็ค หรือว่าตอนเผาหัวเราเอามือจับดูก็ได้ครับ ว่ามันมีความร้อนบ้างหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีก็อาจจะเป็นที่หัวเผาได้ครับ ถอดหัวเผาไปซื้อตามร้านอะไรครับ ไปเทียบเอาของกับรถรุ่นอื่นก็ได้ครับ และอีกอย่างหนึ่ง สำหรับเครื่องยนต์คือถ้าสตาร์ทไม่ติดคือ ปั๊มครับ แม่ปั๊มดีเซลครับ ลูกปั๊มดีเซลครับ นี่ครับ ปั๊มหัวแม่ปั๊มหัวฉีดครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ คันนี้เคยเป็นแม่ปั๊มหัวฉีด ไม่ฉีดน้ำมันครับ เลยทำให้สตาร์ทไม่ติดอยู่ในไร่ วิธีแก้คือเปลี่ยนแหวนรองปั๊มครับ มันแลบครับ การอัดของปั๊มมันแลบออกตรงแหวนรองปั๊มเสื่อมสภาพครับ ไปเทียบกับของ รุ่นนี้มันเทียบ กับของ Kubota ET95 รู้สึกว่าจะเป็น ET95 มั้งครับ แหวนรองปั๊มใช้กันได้ครับ แต่ตอนใส่ต้องใส่ให้ตรงครับ มันเล็กกว่าของเดิมหน่อยหนึ่งครับ ก็ใช้ได้ครับ ขั้นแรกสำหรับเครื่องยนต์ผมขอแนะนำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ของรถไถ หรือว่ารถขุด หรือว่าอะไรก็ได้ครับ ก่อนอื่นให้เช็คที่ระบบ ถ้ามีหัวเผาให้เช็คที่หัวเผาก่อนครับ ว่าทำงานหรือเปล่า ถ้ามันสตาร์ทไม่ติด ให้เช็คที่หัวเผาก่อนว่าถ้ามีให้เช็คที่หัวเผา และอย่างที่สองคือเช็คที่หัวฉีดครับ โดยการสตาร์ทอาจจะคลายตัวนี้ก็ได้ครับ คลาย ท่อหัวฉีดออกก็ได้ครับ แล้วดูสตาร์ทดูว่ามันมีน้ำมันออกมาหรือเปล่าครับ ถ้าหัวฉีดฉีดน้ำมัน และ หัวเผาทำงานแต่เครื่องยังไม่ติด อันนี้ค่อย เช็คที่ ระบบเครื่องยนต์คือเปิดฝาสูบออกมาเช็คอะไร เปิดข้างในเครื่องมาเช็คนะครับ แต่ผมขอแนะนำนะครับ ก่อนอื่นเครื่องพวกเครื่องยนต์ มันก็มีระบบน้ำมันกับระบบไฟครับ ระบบไฟหัวเผากับระบบน้ำมันครับสำหรับเครื่องดีเซล ถ้าสตาร์ทไม่ติด ให้เช็ค2อย่างนี้ก่อนครับ อย่าเพิ่งไปเปิดฝาสูบครับ เพราะอาจจะมีบางคนเคย พอสตาร์ทไม่ติดแล้วเปิดฝาสูบถอดลูกสูบถอดแหวนออกมาดู ปรากฏว่าไม่เป็นไร สรุปแล้วเป็นที่ปั๊มครับ เป็นที่ปั๊มหัวฉีดครับ ก็เป็นการ รื้อออกมาโดยเปล่าประโยชน์ครับ ต้องไปหาประเก็นไปหาอะไรเปลี่ยนอีกครับ ก็ครับ ก็ไว้เผื่อเป็นแนวทางครับ สำหรับคนที่ใช้รถไถ อยู่ หรือว่าใช้เครื่องพวกนี้อยู่ครับ เครื่องโดยเฉพาะเป็นเครื่องพวก เครื่องยนต์เก่าญี่ปุ่นนะครับ เครื่องยนต์พวกนี้ มันส่วนมากจะเป็นที่ อาการเสียของมันคือสำหรับเครื่องยนต์เก่าญี่ปุ่นคือ สตาร์ทไม่ติด ส่วนมากจะมาจากปั๊มหัวฉีดครับ กับหัวเผา2อย่างครับ อย่างอื่นคงไม่มีไม่น่าจะไม่มีอะไรครับ ขอถ้าเป็นก็ขอให้เช็คที่2อย่างนี้ก่อนครับ ก่อนที่จะเปิดฝาสูบออกมาดูครับ ครับ ก็แล้วตอนซื้อมาที่ผมซื้อรถขุดคันนี้มา ต้องเปลี่ยนแบตลูกหนึ่งครับ 135,000นี่ไม่ได้รวมค่าแบตครับ เพราะแบตเดิมมันเสียครับเสื่อมสภาพ ก็ใช้คุ้มแล้วครับ ซื้อมา 6-7 ปีถ้าตอนนี้ราคาตอนนี้อาจจะร่วงลงมาเหลือประมาณ 100,000 บาทครับ หรือ 8-9 หมื่นครับ สำหรับเก่าญี่ปุ่นครับ ครับ ถ้าไง ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ